ชิมดูค่ะ
ผู้ใดมานี่
อืมแซ่บ ใครมาต้องลองทุกเมนูนะคะ เผ็ดอยู่บ่ผัดกะเพรา
บอก
คือปากเตือยสัน
แม่
แม่มันเจออยู่แล้ว
โอ้บอ นึกว่ามันเผ็ดผัดกะเพรา ข้างหลังสะเทือน
เขียนไว้จิล่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซีนิลุยชาแนลจ้า
อุ้ยพุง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 
พี่น้องมือนี้มาลองชิมอ่า อาหารอยู่ร้านอาหาร
พัดพัดยังกับแม่จะกินนี่
อ่าซุกี้ทะเลผัดแห้งกินซอยหน่อยเด้อ
มันก็เลิศแท้
สั่งมาซิมสิอันนี้อันนี้แบบน้ำไง
มันเป็นน้ำ
อันนี้ซุกี้น้ำอันนี้ซุกี้แห้ง
อันนี้กินประจำเพราะมันแซ่บ
บอกเคยชิมเข้ามามันแซ่บก็เลยสิชิมเบิง
แห้งแห้งมาซิมแต่ว่าอันเคยสั่งแต่ร้านกินเอาคือแต่แซ่บแต่
เขารู้ว่านุชซี่จะมาไงก็เลยสั่งหลายอย่างมาชิม
ค่ะอุ้ยแม่หนูขึ้นหน้าสดแท้
สักอย่างแม่ โอ้โหซัน สั่งซะ
สั่ง
แม่แม่คอยเอาเรื่องนึงคือฟังอาบน้ำนะเพิ่นเพิ่นเห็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 นเมียเพิ่งนะว่าสั่งคนปูนน้ำทั้งสี่นะ
โอ้นาคือพูดน้ำดินนะ
ชิมดูค่ะ
หนูบอกเลยว่าผู้ใดมานี่
อืมแซ่บ
สั่งบ่เสียใจเลยผู้ใดสั่งอัน สุกี้
อร่อย อร่อย สุกี้อร่อยค่ะ
แปรงฟันใหม่ได้ข่อย
ด่วนๆเด้อ ฝนตกบ่
อร่อยค่ะ ชิมมึง
ซิมแบบผัดเบิ่งน่าจะบ่แตกต่างกันนะทุกคนน่าก็ผัด
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง เดี๋ยวสิบอก
นี่น้ำจิ้ม
มาแย่งแม่กินบัดนี้
มือ
โอ้ย สั่งหอดยำ
อืม
แซ่บอยู่
สั่งมาซิม
เมื่อนั้นข่อยยังสั่งอะไรเมียก็สั่งเต็มโต๊ะเมื่อนั้น
อร่อยอยู่แม่
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวจะบังคับเฟกคือปั่นแหมปั่นแน่แท้ เขาบอกเลยเมนูนี่แม่อยู่เฮ็ดแซ่บที่สุดไอ้บอกให้
อีเบีย
อันก็มาเอาของมาให้เรา
อีเมียเราใส่หลาย
<laughs>
รีบไม่เบิ้งว่ามันแซ่บ
ยิ้มไหมเบิ้งดิ
อยากกินฝีมือแม่ก็บอกมาเถอะอ้วน
นี่
วันหน้าถ้าแม่อยู่มึงมาสั่งมึงก็บอกว่าให้แม่ไปปั่น
<laughs>
แซ่บแซ่บ
ลูกน้องอันสิบ่แซ่บจังไดผู้อันสอนหมู่เนี่ยน่ะ ผู้ผู้สอนเนี่ยน่ะ
เบิ้งสิกินอ่างงูกุ้งตัวใหญ่มากดูสิแม่ มันกุ้งไหม
สร้างให้ผัวกินสุกี้ว่าหั่น เมียกินข้าวว่าหั่นผัวเจ้าของก็อยากสุกี้กันกินคนละอย่างไม่กินนำกันมื้อ
แซ่บ อืม
แต่โอ๊ยกล้องอีแม่ก็ขาวอยู่
เสียนุช เสียนุช
ได้อยู่
แม่ผมลงเจอกับผมหน่อย
ติดตั้งเยอะอยู่นะประมาณสองร้อย
กำลังสร้างตัวนะคะเพราะว่าสองคนนี้กำลังสร้างบ้านคฤหาสน์ราคา
ก็เลย <laughs> ไปหัวกันก็เลยหาแล้วแม่ห้องเดียว
แบบ ราคาเฉียดสิบล้าน
เวอร์
<laughs>
พูดไปทั่ว
จีบได้อยู่จีบได้อยู่
ห้าร้อย กว่า
นี่มองอันจิ๊บว่าอยู่ดอกไอ้จิ๊บมันเหล่าอยู่ดอก
มีมาเรื่อยๆ
เขานั่นเขาอยู่พอหอดเลยล่ะนั่นแล้ว
โอ้ยห้องก็ขึ้นเสา ถ้าแล้วเสาหลักเทพื้น มันมุ่งอยู่ฝนตกเหตุยาก
ตาจะเลยไม่อยากแก๊ป
เออช่วงนี้ฝนตกดู
ห้องเธอนั่น มันไม่ได้ถมดินสูงไง
ไอ้บ่สูงครับบ่
ก็แยกไปแล้ว
ถมถมดินขึ้นสูงไม่เลยล่ะมันเข่ายากบานฝนตก
ฝนตกมาอันนี้ดิ
ถมไปสองปีแล้วล่ะแต่ว่า มันเข่ายากคือเขา
แล้ว แล้วของไปลงก็ยังหนึ่งปีลงสุรินทร์นางนางเงินข่อย
สะดุดล้มแล้วไหลแรงไหลไหลมา
ย่ำไปได้ได้ได้
โอ้ยเมียสร้างหลายปานข่อยมื้อนั้นเว้ย
มาแล้วค่ะสั่งสองอย่าง
แล้วก็กินไม่หมด แล้วก็ความ
สั่งมาเพื่อพวกเธอไงฉันมาพวกเธอจะมา
สร้างสามสี่อย่างมื้อนั้น พี่ไม่มาเอิ้นพี่ไม่มานั่งกินน้ำ
ค่ะ
กินนะบี
มีอยู่บ่
เอาสอมกับนี่มันคือไปก็ละอัน
เดี๋ยวยังกลับ
ฉันมาพวกเธอสิมาฉันเลยสั่งเผื่อ
มัว
อืม
คนรักไงคนรู้ไง
มัว อืม
เอามาดามที่ไปใส่ล่ะ เอาขึ้นยากให้ยวนตันไง
วันนั้นน่ะ
ใช่ไปดิ
ไปไม่อ้วนเออ
เอ้ยความสดอะไรวะ
โอ้
อร่อยอยู่
สั่งแบบเส้นบะสุคักได้แบบเส้น
คาราเมลเบิร์ดเจ๋งมาอยู่
เออมันยังพอดีดิเนาะมันมันยังบ่น่ะเนาะ
พุด
ดีนะยังไม่ได้ทำอันนี้เพราะว่ารอเคสทำอันนี้ กินอะไรดีอ่ะเนี่ย
ยูทูบเสร็จแล้วค่ะแม่ ได้อยู่
พี่แดงพี่แดงเขาไม่สั่งบราวนี่เหรอไม่กินบราวนี่เหรอ
บ่ใช่
ก็จะกินเขาได้ไปเพื่อนอิ่มหรือเปล่า
เมื่อกี้ตก
ๆนี่กินนี่ได้
โอ
อืม
กินได้ไหม้
ย
อย่าแอบอิ่มอีอ้วน
แอบอีหยังก็สดอยู่นี่ แม่จะฮู้บ่เขากินป่นปลามาแล้ว
เอาที่อื่นแทนได้ไหมไม่มีอะไรเลยบอก
กินข้าวแล้วมื้อเช้าก็ได้
มันเขาไหลสดแล้ว
วันนี้ลาก็ได้เอาวันนี้ลาแทน
ผู้ใดแวะมาซิให้ทุกเมนูเด้อพี่น้องเด้อตำหุ่งก็มีเด้ อร่อยทุกเมนูนะคะ
เอาวันนี้เอาเอาวันนี้ลาแทนคาราเมล
คาราเมลมัคคิอาโต้มันก็ใส่วานิลาแทนอยู่แล้ว
สุกี้นุซี่สั่งซุมื้อ
ใช่ไหม
มันใส่วานิลาแล้วก็
แน่เห็นไหม
ไม่ค่ะคาราเมลเคลือบแก้วเฉยๆแล้วก็ใส่ข้างบนเฉย
โอ้ยหน่อยไปโรงเรียนเนี่ยเนาะ
รับอะไรดีครับ
เดี๋ยวลงลงก่อนนะ
กินเส้นน้ำ
อีพ่อแล้วไปใส่แม่บ่พ่ออีพ่อต้อมจักเที่ย
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดด้วยค่ะ เอิญไม่ยางนี่บ่เอิญ
ไปดูแซ่บแซ่บพี่น้อง
อร่อยมากค่ะ กินได้เด้อเอี่ยมเลย
ฮัลโหลจ้า
ใครมาต้องลองทุกเมนูนะคะ
จ้า
เนี่ยข่อยอิ่มพอดี
มาแล้วมาแล้ว
กะเพราหมูกรอบใส่กล่องค่ะ
มาแล้ว
เจอกันหน่อยค่ะ เจอได้ ฝากแม่เด้อ
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยตำมะฮุ่ง
ใส่กล่องกลับบ้าน
หืม
บอกเขาแค่วันน้องเอิญ
ไม่ค่ะ
เลยตำมะฮุ่งบ่เอิญ
พอจ้ามาใครนะ
ดูสิทุกคน
เออแล้วเจอ๋อมีแล้วใช่ไหม
กะเพรากุ้งอร่อยมากนะ กินเห็นพี่เกกิน
กล่องเดียวค่ะ
กุ้งตัวใหญ่ๆเน้นๆ
ด้วยแซ่บ
อีตัวใหญ่อีหลี
กุ้งตัวสีส้มตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยนะคะ
เน้นมากใหญ่มากค่ะสีส้มนะคะ
อืม มึงมึง
ไม่ใหญ่ค่ะ
ไม่อยู่สีแดงแดงเบิดตูนพี่น้อง
มันสุกสีแดง
เออ
ไม่เห็นหรอไม่เห็นในไลฟ์หรอ
ซุกซุกสีแดงบ่
<laughs>
ซุปสีแดงค่ะแม่
วันศุกร์สีแดงนะคะมาเด้อพี่น้องมาชิมอาหารที่นาริตะคาเฟ่นะคะตอนนี้แต่ก่อนน่ะเปิดคาเฟ่น่ะมีขายน้ำขายขนมซื่อๆแล้วทีนี้
ตอนนี้มีทุกอย่าง
อ่ามีลูกค้ามากคือแบบอยากอ่าดื่มชิลๆแล้วก็สั่งอาหารกินหรอมันบ่มีแต่ตอนนี้น่ะมีแล้วนะคะแต่ว่าบรรยากาศ ข้างนอกนะคะบอดกำลังเฮ็ดเด้อพี่น้อง แพรวพราวกำลังเฮ็ดหม่องนั่งกินข้าวแล้วก็ซุ่มนั่งกินข้าวนู่นนี่นั่นนะคะเออแล้วมาลองนะคะแต่ตอนนี้อาหารมีแล้วใครอยากชิมอาหารมาได้เลยนะคะพักเที่ยงมาเลยเด้อหน่วยงานใดอยากมาชิมอาหาร อร่อยมากนะคะแล้วก็ราคาเป็นกันเอง มาเลยนะคะนาริตาคาเฟ่จ้า
เริ่มเยา
เพชรอยู่บ่ผัดกะเพรา
บอก
คือปากเตือยสัน
แม่
แม่มันเจออยู่แล้ว
โอ้บอ
ข้างหลัง
นึกว่ามันเพชรผัดกะเพรา
ข้างหลังสะเทือน
ข้างหลังสุดเทือน
เราไม่ได้กินน้ำมูนะ
บอไปไล่เธอดอก
ขนาดเทศอะไรเท่นี่
วีแม่
โนเซีย
โอ้ยว้าว
อีวัน
โอ้ยเนี่ยของงามเนี่ยว่าเฮ็ดหยังก็งาม
เดี๋ยวว่าเขียนให้กัน เดี๋ยวว่าเขียนให้กันอีก
แม่จะยันพวกมึงไปหาแนวเฮ็ดอีกห่วย
เสียนุชใจปั๊มอยู่ดอก โอเคนะคะเจอกันใหม่นะจ๊ะ